และนี่คือเรื่องราวของเด็กที่ทิ้งอนาคตในวงการเทนนิส เพื่อเดินเข้าสู่เวทีฟุตบอล แล้ววันนี้เขากำลังสร้างฝันในราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ฟรานโก มาสตันตูอาโนเคยติดท็อป สิบ เทนนิส เยาวชนของอาร์เจนตินา แต่เขาเลือกหันหลังให้กับคอร์ตเทนนิส เพื่อก้าวเข้าสู่รั้วของริเวอร์เพลทในปี สองพันยี่สิบสี่ เขากลายเป็นฮีโร่ซัดฟรีคิกใส่โบคาจูเนียร์ในศึกซุปเปอร์คลาสิโก จนแฟนทั้งประเทศพูดกันว่าเด็กคนนี้มันเกิดมาเพื่อเกมใหญ่ สไตล์การเล่นของเขาถูกเปรียบเทียบเหมือนฟิลโฟเดนแห่งละตินอเมริกา เลี้ยงบอลคล่อง ครองบอลเหนียว สร้างเกมอันตราย เขาย้ายสู่เรอัลมาดริดทันที หลังอายุครบ สิบแปด ปี เกมแรกกับโอซาซูน่าเขาลงสนามในฐานะตัวสำรอง แม้จะเป็นแค่ตัวสำรอง และได้รับคำชมว่าไม่ตื่นสนามเลย จับตาไอ้หนูคนนี้ ฟรานโก มาสตันตูอาโน